ถ้าเนื้อ
อือ
ผสมว่านอมชมพูแบบเนี้ย
โอ้โหอินโดจีนนะ
อินโดจีนแปดห้า
อือหือโหดจัดตรงนี้ สวยพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยยุคแรกยุคต้นเลย
อ่าถ้าบอกว่าผสมว่านสบู่เลือดแบบนี้นะ
โอ้สวยด้วย งดงาม ปิดเท่าไหร่ครับแปดห้า
คนที่เอามาวันนี้ ไม่ถึงยุคก็เยอะเก๋ก็มาก
อืมโอ้โหองค์นี้แท้ดูง่ายเลย เนื้อปึกปักมาครับองค์นี้
อย่างที่บอก ทำไมพระปีแปดห้าอินโดจีน เนื้อจึงเหมือน วัดเกตเนื้อจึงเหมือนบางขุนพรหม เพราะว่าเขาเอาผงที่สมเด็จโตเนี่ย ท่านทำไว้ตั้งแต่สมเด็จโตท่านยังมีชีวิตอยู่
อืม
ผงก็เลยเก่า
ใช่
พอเอามาทำพระก็เลยเก่า
โอ้ผงล้วนๆนี่เน้นเลยนะพี่อันนี้
ถ้าถามว่าแขวนพระอะไรเหมือนได้แขวนพระสมเด็จโตก็คือถ้าคุณเอาผงในโอ่งนั้นมาปั้นเป็นลูกอมก็คือลูกอมสมเด็จโตอ่ะ
อืม
พอเอามากดปินพิมพ์พระ แจกสงครามปีสองสี่แปดห้านั่นก็คือพระสมเด็จโตครับ
อืม สู้
เพราะสมเด็จโตท่านได้เสกตั้งแต่ตอนท่านทำผงไว้แล้ว
ใช่
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
แม่ นี่
โอ้โห
นี่
หวยเขน อ่าหลวงพ่อเงิน
ดูง่ายไหม
ดูง่ายพี่ตรงนี้ โอ้โห หลวงพ่อวิริยังมีราคาเท่าไหร่ครับ หลวงพ่อวิริยัง หวยเขนดูง่าย โอ้โห
อันนี้บางคานนะ
อ่านี่บางคานครับพี่
อันนี้บางคาน
บางคานเลยองค์นี้
อ่าอันนี้บางคานนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อเงินบางคานที่หล่อนะในยุคที่ อาจารย์แจ๊ะเป็นเจ้าวาด
อืม
ต้องบอกว่าอาจารย์แจ๊ะเป็นเจ้าวาดที่พ่อเงินยังไม่มรณภาพนะ
ใช่
ในบันทึกของพระสังฆราชเจ้ากรมวชิรญาณวโรรส ปีหกหนึ่งเนี่ย เนี่ยไปถึงวัด นะ บางคลานเนี่ย นี่ เจออธิการแจ๊ะเป็นเจ้าวาดนะ
อืม
ซึ่งพ่อเงินมรณภาพหกสี่
อืม
แต่เจ้าวาดตอนนั้นนะเป็นอาจารย์แจ๊ะ
อืม อืม
ก็เหมือนหลวงพ่อเงินเนี่ยท่าน นะสละตำแหน่งเจ้าวาด
อืม
ก็เหมือนพ่อห้องสละตำแหน่งเจ้าวาดให้พ่อปอเป็นเจ้าคณะแทนอ่ะ
อืมรูปเหมือนพ่อเงินบางคานอาจารย์แจ๊ะ สวยดูง่ายเลยครับคนบางคานเขาแขวนพิมพ์นี้ อ่าเนื้อแบบนี้เป็นอะไรก็แท้สวยแจ่มจี๊ดอ่าโอ้โห งดงามครับองค์นี้
นี่ถ้าถามว่าวันนี้ ผมมาทับใจอะไรผมมาทับใจที่ผมได้ พระ เนื้อยุค สมเด็จโต
อือบึกบัก ทำออกมาน้อยครับพิมพ์นี้อืม โอ้โหพิมพ์พ่อโตบางกระทิง อ่า
ขอถาดเปล่าพี่ใบได้ไหมวันนี้ผมจะดูซิว่าผมจะได้สมเด็จกี่องค์ วันนี้มีคนขนสมเด็จมาเต็มเลย ผมก็คัดเฉพาะที่ชอบที่ใช่
สวัสดีครับพี่บัตโตไซ
นี่
โอ้โห สองหน้าพี่
สองหน้าปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
โอ้โห
หน้าเดียวก็ว่าหายากแล้ว
ใช่อันนี้สองหน้า
อันนี้สองหน้า
อืม สมเด็จโตพิมพ์บางกระทิงมีอยู่ในหนังสือเล่มเก่าๆ
เอาว่าเนื้อใช่อ่ะใช่อยู่แล้วครับ
นี่พี่
นี่
อ้าว
ผมจะดูว่าวันนี้ ผมจะได้สมเด็จ กี่องค์ นะครับแล้วก็พระที่ผมชอบตลอดก็คือเหรียญ สมเด็จโตวัดระฆังก่อนปีสองพันห้าร้อย
ชุดเหมามาก่อนครับได้ครับพี่เนื้อเก่ามากสวยงาม
ใครที่รอพระวันนี้คุณสบายใจคุณอยากเก็บสะสมพระแบบไหนคุณพิมพ์เข้ามา ขอเข้ามาคุยกันเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้มีพระให้คุณดูมีความรู้ให้คุณเอามีพระให้คุณเก็บ
วันนี้เตรียมตังเหมาไว้แล้วครับคุ้มแน่นอนผมเข้าใจเลย อ่าสวัสดีครับวันนี้มีพระเครื่อง อยากเด็ดเลยครับวันนี้เมกพัทดูแล้วเป็นเลยดูเป็นแล้วเป็นเลยอ่าโอ้โหแต่ละองค์ จิต
ที่ไหน
ที่ไหนครับองค์นี้
พบพลิงบางประกอบ
โอ้โห พอพลิง บางประกอบ
นี่ อาจารย์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร
อือโอ้พิมพ์ลีลาสวย
นี่พอพิงบางประกอบอ่าพี่ตาบอกบางประกอบ
สุมเจกันอ่า พอพลิงสุมเจกันวิสอนบอกหลวงปู่พลิงโอ้โห
แท้ๆนี่หายาก
อืมโอ้
นี่
ไม่ไม่เคยเจอ
ต้องบอกว่า พ่อพิง
อืม
เกจิแนวหน้าเมืองไทย อาจารย์กรมหลวงอีกหนึ่งองค์
อืม อยากได้เพราะเงินบางคานองค์มักกี
ต้องบอกว่า
้
คุณแม่บุญเรือนเป็นหลานพ่อพิงนะ
อืม
พาคุณแม่กี่กี่แสนเข้าไปล่ะ
อืมหลายแสนเมตร
ใครที่รู้ราคาอยากได้อะคุณรู้ราคาอยู่แล้วนะ
อืม
คุณใส่ราคาขอปิดมาได้หมด
ลีลาข้างเจกันหลวงพ่อพิงวินูธนกิจอ่า
อ่า และอีกหนึ่งรายการวันนี้
อืม
อยากได้แหวน
อืมพี่เบียร์อัดกลับอยากได้แหวน
อ่า นี่ แหวนไปดูรายการคุณหนุ่มกรรมพันธ์ได้อาคงกระพันธ์ได้
อืม
แล้วก็ไปดูรายการที่อาจารย์เลขวัดหนองทรายได้พูด
ใช่
ถึงแหวนพ่ออิ่ม
โอ้ของเจ๋งพี่ เท่าไหร่ครับแหวน อ่าพี่เบียร์จับบอกอยากได้แหวนครับ มีเมกะพัดด้วยพิเศษ
อ่าที่พิเศษตรงเป็นทนสิทธิ์นี่ไง
อืมอืม
อ้าวถ้าแหวนใครเอานะ
อ่า
เอาสามพันแปด
แหวนเอาสามพันแปดร้อยครับพี่พี่ท่านใด
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แรงไม่ได้แพงหายาก
พี่พี่
ประกันแท้
พี่พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสามพันแปดร้อย แหวน หลวงปู่อิ่มหัวเข่าพี่โอ้โหปิดสามพันแปดคุณอาทว
พี่ทีวีมาก่อนด้วย
สวัสดีคุณอาทวีครับ
โหแล้วบอกเลยพี่ทวีวันนี้สมเด็จอย่างอย่างจ้าบอ่ะ
โอ้โหพี่ซิลินก็ปิดมาไม่ทันนะครับพี่รันจีบอกขายถูกจริงๆ
อ่าขอบคุณครับนี่
อ่าเป็นคุณอาทวีได้นะครับรายการนี้ สามพันแปดร้อย ชุดเหมาด้วยครับอาจารย์ได้ครับพี่รอสักครู่ <laughs> พี่เบียร์บอกอดอ่าเดี๋ยวไว้รอบหน้าพี่
ไอ้ผมมีอีกวงหนึ่ง
อยู่ไหมเดี๋ยวดูก่อน
ผมมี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 อีกวงหนึ่ง
พี่พี่ให้หนูไปหนูแบ่งไปแล้ว
ฮะ
พี่พี่ให้หนูไป
ที่พี่ให้หนูไปหนูแว่งไปแล้ว
ใช่ <laughs> ถ้าคิดถึงวงนั้นนะแบ่ง
ถ้าคิดถึงวงนั้น
แบ่งไปแล้วพี่อ่า
ได้ได้ผมมีวงมีสองวง
อ่าได้นะพี่
ได้สองคนเท่านั้นนะ
อ่าพี่เบียร์อัดกับกับคุณอาทวีได้นะครับอันนี้ของคุณอาทวีอ่ะเดี๋ยว ของพี่ทวี
โหแหวนคือรู้จักเกจิเก่าๆแล้วเก่งๆแล้วดังๆแล้วได้ของของท่าน
อืม
นี่
แยกกันดีๆนะ ได้ครับจัดให้พี่เบียร์อ่าติดต่อแอดมินได้เลยครับเราจัดให้แล้ว
พี่เบียร์มีไลน์แอดมินไหม
มีมีมีพี่ลูกค้าเก่า
อ่า นี่ เจอแบบนี้นะ ให้รู้ไว้เลยว่า หาแขวนได้
โอ้โห
นี่วัดสามปื้ม
อ๋อ โอ้คลาสสิก
นี่
สามปลื้มอ่า
ใต้ฐานจะตอกตัวอะ อันนี้เจ้าคุณจุ้ยวัดสามปื้ม
โอ้โห
วัดสามปื้มนี่คือเจ้ามานะต่อจากศิษย์ศิษย์ท่านเจ้ามาคือเจ้าคุณจุ้ย
เจ้า อ่า
เห็นไหม
โอ้โห
นี่พระชัยวัดของวัดสามปลื้ม
เท่าไรครับอาจารย์องค์นี้ แหวนหลวงปู่อิ่มเป็นหมื่นพี่ชัยยุทธสวัสดีครับอาจารย์
ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้คุยกันแบบนี้ก็จะมีความสุขสนุกกันไปเลยหายากนะปู่บุญยังหาง่ายกว่าปู่บุญนี่ก็ศิษย์เจ้ามานะสังฆราชแพรก็ศิษย์เจ้ามานะ
วันนี้
ชัยวัดเจ้ามานี่องค์หนึ่งหลายๆแสนรวมลุกเป็นล้านนะ
ใช่ วันนี้อาจารย์มีเหมาชุดแสนมาไหมครับอ่า แบ่งเท่าไหร่ครับเจ้าคุณจุ้ย
เจ้าคุณจุ้ยวัดสามปื้มเอาเจ็ดพันห้า
เอาเจ็ด
แค่หลักพันนะ
โอ้โหเบามาก
นี่คือใช้แทนท่านเจ้ามาได้
อืม เอาเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับเซียนในตำนานรู้กันดี ปิดแล้วตามด้วยเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับเจ้าคุณจุ้ยวัดสามปื้มสวัสดีพี่โอคุณครับ
พระครูสอนเนี่ยองค์เป็นหมื่นปู่บุญหลายหมื่น
ใช่ โอ้โห
เนี่ยหน่อเนื้อเชื้อสามปื้ม
เอาเจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยเจ็ดพันห้าร้อย
อ่าผมใส่ไข่ปลาไว้ก่อนนะจะได้ไปเร็วๆ
เนื้อหาดูง่ายมากครับพี่ครูบาศรีวิชัยเป็นรูปซีเปียรุ่นแรกของท่านหายากมากละลายหายหมดแล้วพี่ลันจี
ขอบคุณครับ
แขวนท่านเจ้าคุณไม่แพ้ใครเลย
อ่าบางคนไม่เคยเห็นด้วย
ใช่
นี่ เห็นแต่เจ้ามาเห็นแต่พระครูสอนเห็นแต่ ปู่บุญ นี่หน่อเนื้อเชื้อวัดสามปื้มเจ้าคุณจุ้ยใต้ฐานต่อโค้ด
รอชมชุดเหมาสุดคุ้มสักครู่ครับพี่ชายโอ้โห
ใครรู้คุยกัน ต้องบอกว่าเผลอๆไม่มีเก๊เพราะหาของแท้ไปถอดไม่ได้
ใช่โอ้โห
เจอน้อยกว่าแปลกนะพระท่านเจอน้อยกว่าพระเจ้ามาอีกนะ
สร้างน้อยมากครับใต้ฐานอ่ะอ่าสวัสดีพี่มนตรีนินมาลาครับ ชุดเหมาสักครู่นะพี่
นี่ผมอยากให้
เจ็ดพันห้าพี่ พี่พึ่งตนพึ่งตนอ่า
ผมบอกเลยนะว่าพระครูสอนเป็นหมื่นแล้วนะ
อืม
นี่เจ้าคุณจุ้ยที่พระเกจิยุคเก่าเลยนะสองสี่เจ็ดกว่านะ
โอ้โหพระครูสอนนี่สองสี่แปดห้าโอ้นี่เจ็ดกว่า เจ็ดพันห้าครับพี่ชายอ่า
เจ็ดพันห้าเนี่ยเก็บพระในบ้านเป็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 นสิบล้านอ่ะ มีพระชัยวัดวัดสามปื้มหรือยัง
นั่นเลยโอ้โห พระเจ้ามาผมยังได้ผ่านเจอหลายองค์แต่พระเจ้าขุนจุ้ยหายากกว่าพี่หนู
แล้วเล่นง่ายด้วยต่อโค้ด
อืมโอ้โห องค์นี้วัดอรุณครับอืม ส่วนมาก จะเจอเนื้อผงพี่โอคุณ
อ่า
เนื้อหาเก่ามากๆครับอ่าโอ้โห ชุดเหมาครับอาจารย์ได้ครับพี่รอสักครู่ พบเจอน้อยมากเจ้าคุณจุ้ยพิมพ์นี้
เนื้อนี่ต้องบอกว่า กลับแดงนี่ สูตรเดียวกับเจ้ามาเลย
สวย อืออีกหน่อยหนึ่งก็สวยเก่ายิ่งเก่า
นี่สูตรเดียวเจ้ามาเห็นไหมของแบบเนี้ยเวลาเรามีโอกาสได้เจอคือเราปล่อยผ่านไม่ได้ ต้องมาเอาให้คนในเพจได้รู้จัก
เนื้อร่อยเหาะเลยพี่คม โอ้โห โห
แหมพอหันหลังหูมารูเล็กๆอย่างนี้บล็อกแรกพอผลิตจากโรงกษาปณ์สิทธิการ
อ
พอืหันหลังมาวอขาด
ม
นอขาดอ่ะนิยมนี่
เท่าไหร่ครับโก จิโกอันดับหนึ่งของประเทศไทย อ่า
เหรียญโกหลวงพ่อเงินปีศูนย์หกบางคนสับสนปีไหนศูนย์หกอันไหนปีหลังถ้าปีศูนย์หกคือเป็นบล็อกกระสาบ
อ๋อเป็นบล็อกกระสาบนะพี่องค์นี้อ่านิยมสุดแล้วครับวอคาดอ่า
อ้าวขอเสียงคนดอนยายหอมหน่อย เหรียญที่ประสบการณ์เยอะ ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเดลินิวโดนลูกซองยิงกลางหลังจอจอไม่เข้า
หลักหมื่นครับแบบนี้
ควรจะหลายหลายหมื่นไปนานแล้ว
ใช่ สมัยก่อนหาซื้อไม่ได้เลยคนห่วงมากครับจิโก้บล็อกนิยม ปิดเท่าไหร่อาจารย์องค์นี้ สวยครับองค์นี้ถือว่าสวยเลย
และเมื่อเจอพ่อเงิน ตามมาด้วยรูปหล่อ
โอ้โห
นี่
แรก
ตามมาด้วยรูปหล่อรุ่นแรก ปีสองพันห้าร้อย
งามครับรุ่นแรกพอเงินแท้เลยแบบนี้ โอ้โห
ตามมาด้วยรูปหล่อหน้าใหญ่
อืม รูปหล่อรุ่นแรกพอเงินอ่า
นะผมอยากให้เซียนพระเข้ามาคุยถึงพระเครื่องต่างๆวันนี้ที่ได้เห็นกัน
เหรียญเหนียวประสบการณ์เยอะครับพ่อเงิน แล้วชุบนิกเกิลล่ะครับรุ่นไหนโก้ล่ะพี่
นิกเกิลก็ ก็ต้องดูบล็อก
อืม
รุ่นไหนก็แค่ดูต้องดูบล็อกครับ
ใช่บางทีก็ไปชุบก็มีใช่ไหมพี่อ่า เหมาเหมาก่อนครับเบาๆรอสวยพี่วงวัดอ่าสุดยอดครับพี่ อือ
นะแล้ววันนี้ดู ไม่รักแฟนเพจไม่รักชาวบ้านที่เอาพระมาให้ผมได้ไง
อือหือ ตาแผ่นดิน
ท่านเนื้อ
อือหือ
ผสมว่านอมชมพูแบบเนี้ย
โอ้โหอินโดจีนเนาะ
อินโดจีนแปดห้า
อือหื อโหดจัดตรงนี้ สวยพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยยุคแรกยุคต้นเลย
อ่าถ้าบอกว่าผสมว่านสบู่เลือดแบบนี้นะ
อือหือ โอ้สวยด้วย งดงาม ปิดเท่าไหร่ครับแปดห้า
คนที่เอามาวันนี้ ไม่ถึงยุคก็เยอะเก๊ก็มาก
อืมโอ้โหองค์นี้แท้ดูง่ายเลย เนื้อปึกปักมาครับองค์นี้
อย่างที่บอก ทำไมพระปีแปดห้าอินโดจีน เนื้อจึงเหมือน วัดเกตเนื้อจึงเหมือนบางขุนพรหม เพราะว่าเขาเอาผงที่สมเด็จโตเนี่ย ท่านทำไว้ตั้งแต่สมเด็จโตท่านยังมีชีวิตอยู่
อืม
ผงก็เลยเก่า
ใช่
พอเอามาทำพระก็เลยเก่า
โอ้ผงล้วนๆนี่เน้นเลยนะพี่อันนี้
ถ้าถามว่าแขวนพระอะไรเหมือนได้แขวนพระสมเด็จโตก็คือถ้าคุณเอาผงในโอ่งนั้นมาปั้นเป็นลูกอมก็คือลูกอมสมเด็จโตอ่ะ
อืม
พอเอามากดปินพิมพ์พระ แจกสงครามปีสองสี่แปดห้านั่นก็คือพระสมเด็จโตครับ
อืม สู้
เพราะสมเด็จโตท่านได้เสกตั้งแต่ตอนท่านทำผงไว้แล้ว
ใช่ ผงสมเด็จโตล้วนๆครับรุ่นนี้ หลายหมื่นแล้วครับตอนนี้หาของไม่ได้ด้วย บางเพจขายสามสี่หมื่นครับอ่าแบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์องค์นี้โอ้โหเนื้อ
อ่ะได้สมเด็จองค์ที่สอง
อืม
เก้าห้า โอ้นี่ตาแผ่นดิน
อืม
อ่ะตาแผ่นดินองค์ที่หนึ่ง
โอ้จีจีทั้งนั้นเลย แบ่งครับตาแผ่นดิน
ใครที่อยากจะ ได้พระขุนแผน โอกาสที่คุณจะได้เก็บพระเครื่องดีๆ แบบเนี้ย ไม่บ่อยอยู่ที่โอกาส
อืม
บางครั้งเปิดก็ไม่ได้พระดีๆแบบนี้เลย
อืม บ้านกลางโอ้โห บ้านกลางครับองค์นี้
อ่ะแบงค์หยิบบ้านกลางให้พี่องค์เลย แถวนี้มีไหม นี่
อ่า สุดๆ
นี่
เหนือสุดจัดเลย
ได้พายเดียวมาองค์หนึ่งด้วยแล้วดูนะ
โอ้
วิธีการดูแบบเดียวกันเลย
อือหือเนื้อ
ใช่ไหมวิธีการดูแบบเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ เนื้อดูง่ายเลยครับ เข้าใจง่ายดีครับเนื้อนี้ งดงามมากครับอาจารย์บ้านกลางพายเดียว โอ้โห
โอ้โหนี่ เห็นไหม ยุคเดียวกันกุวัดกระชายกับกุบ้านกลาง
หน้าพระอลังการมากอาจารย์
อ่านี่ ใครอยากได้อะไรรอไว้เลย
อ่า เนื้อเดียวกันเลยพี่สุทธิพงศ์
ดูสิ นี่ ขาโต๊ะ
เนื้อ
นี่ก็ยุคอินโดจีนนะ
ใช่ โอ้โหตรงนี้สวยด้วย เขาพิมพ์จัด
นี่พระประธานในอุโบสถวัดระฆัง พระประธานยิ้มรับฟ้าพิมพ์เนี้ยเพิ่งได้องค์แรกด้วยตาแผ่นดิน
กดได้สวยครับองค์นี้น้อยองค์มากที่จะกดเต็มขนาดนี้
อืม องค์ที่สอง แปดห้า ดูให้ชินตานะเพราะตอนนี้พระแพงแล้วนะเก๊มากเก๊เยอะมาก
เด็ดเด็ดทุกองค์
แปดห้า
เนื้อดินยุคเดียวกันเลยห้าหกร้อยปี
ถูกของเก๊ทำไม่เหมือนหรอก แม่ นะ มันตุบตับจริงๆนะ
อร่อยพี่เนื้ออร่อย
แบงค์บอกพี่
แจ่มชุดนี้แจ่ม
แบงค์บอกแจ่มพี่โอ๊ตผมสบายไปอีกหลายวัน
แบ่งเลยครับพิมพ์ใหญ่ อ้าว
นี่ โหดูแปดห้านะดูเนื้อคุณซื้อขุดสระปูเผือกยังไงก็อย่างนั้นนะ
ใช่เนื้อเดียวกันโอ้โหพี่สุดจริง
ถ้าอยากจะได้พระสมเด็จโตแขวนไปแขวนอินโดจีนแปดห้าวัดระฆัง เพราะนั่นคือเอาผงที่สมเด็จโตท่านเสกไว้ใส่โอ่งไว้ ผงนั้นน่ะวิเศษแล้วเป็นพระสมเด็จโตแล้วเอามาปั้นเป็นลูกอมแขวนก็ใช้ได้เลย
อืม
สมเด็จโตท่านเสกผงไว้เนี่ยคนมากดกดกดก็เอาไปใช้ได้เลยนะ
ใช่โอ้โห
ไม่ใช่กดเป็นพระแล้วค่อยเสกเหมือนสมัยนี้จ้างโรงงานทำนะ
ใช่
สมัยก่อนท่านเขียนผงแล้วเสกผงไว้ใครเอามากดไปเป็นพิมพ์พระก็ศักดิ์สิทธิ์เลย
อืม ได้แขวนพระสมเด็จโตดีๆนี่แหละครับ แปดให้โตตีตอนนี้คนหากันให้ควัก
ดูเนื้อ โอ้โหอ้าว แปดห้า
อืมโอ้แต่ละองค์
นี่ได้แปดห้ามา
โดนใจครับชุดแปดห้าพระองค์
อ้าวสองสี่เก้าเจ็ดวัดช่องลม
เก่า โอ้โห
เก้าเจ็ดนะ
อืม
นี่ เหรียญที่ปั๊มขึ้นมาเป็นรูปหลวงพ่อแก่นจันทร์ องค์แรก
อืม
เป็นเหรียญแรกของประเทศไทยที่เป็นรูปหลวงพ่อแก่นจันทร์
เท่าไรครับองค์นี
อ่ะเอาไปแขวนกันโดนยิงได้โหสองสี่เก้าเจ็ดอ่ะ
้ โอ้โห เด็ดจริง
นี่สองสี่เก้าเจ็ดพระ นะ อินทเขมาจารย์หลวงพ่อปอกวัดช่องลมเหรียญนี้ เก้าเจ็ดนะสองสี่เก้าเจ็ดฟังพศดีๆนะ นี่ เอาสองพัน
เอาสองพันครับพี่
เอาสองพัน
สวยๆเป็นหมื่นครับเหรียญนี
สอ้งสี่เก้าเจ็ดเอาสองพัน
เอาสองพันครับพี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสองพันปิดสองพันพี่มานะใจคุณอาทวีปิดสองพันโอ้โห
นี่อ้าวมา
พี่วิบูลย์ก็ปิดมาสองพันครับ
ปิดกันรัวๆ
อ่า โอ้โห หายากแล้วสองสี่เก้าเจ็ดไม่ค่อยเจอแล้ว
แล้วหายากอีกเหรียญหนึ่งเลยครับ พระคุณนวมวัดแจ้ง
อืม
สองสี่เจ็ดแปด นี่สองสี่เจ็ดแปด
เท่าไหร่ครับเหรียญนี้
เป็นเหรียญหายากมากว่างๆเดี๋ยวมาคุยกัน แล้วก็วันนี้นะ นี่ครับ ปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาค นี่สวยๆหลายหมื่น
อ่า ราคาครับปูสีหล่อเพราะเงินเท่าไหร่ครับพี่วงวัด
ได้เลยรอแป๊บ ปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคคืออยากให้เห็นพระเยอะๆก่อนจะได้ตัดสินใจว่าถ้ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะเช่าอะไร เหรียญปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคเหรียญนี้ เอาไปใช้กัน นี่ เอาสามพันแปด ไม่ต้องตกใจนะเอาสามพันแปด
เอาสามพันแปดครับ พี่พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสามพันแปดร้อย
นี่ไม่ต้องไปเสียสามหมื่นเอาสามพันแปด
ปิดแล้วตามด้วยสามพันแปดร้อยครับเหรียญหลวงปู่ศรีทำขอบุญนาคเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ เหรียญยอดนิยมประสบการณ์อีกรุ่นพี่ประพันธ์บุญมีปิดสามพันแปดร้อย
นี่ แขวนให้ได้พระแท้
อายุยืน
อ่า เหรียญนี้ คาดว่าเป็นเหรียญเดียวที่ทันชีวิตหลวงพ่อปาน
โอ้โห
ในประเทศไทยเหรียญที่คาดว่าทันชีวิตหลวงพ่อปานคือเหรียญนี้
เท่าไหร่อาจารย์เหรียญนี้
พ่อปานเนี่ย เหรียญนี้สร้างที่วัดอลงกรณ์แม่กอง
อืม
พ่อปานนี่มาแม่กองนะ
อืม
รู้ป่ะมาทำไม
มาอะไรพี่
มาเรียนกับพระหลุ่นช้างเผือก
อ๋อ น่าจะรุ่นเดียวด้วยครับ
มาเรียนกับพระหลุ่นวัดช้างเผือก และพ่อปานเนี่ย ได้สร้างนะ อุโบสถวัดอลงกรณ์ตามคำสั่งของพ่อหลุ่น ตามคำสั่งเสียของพ่อหลุ่นวัดช้างเผือก
แบ่งเท่าไหร่อาจารย์ชุดนี้
ทำไมเขาจึงบอกว่าเหรียญเนี้ยทันชีวิตเพราะศิลปะเหรียญน่ะ ศิลป์เดียวกับพ่ออี
อื
ปีเจ็ดกว่า
ม โอ้โห เหรียญนี้ทันตัวพ่อปานประวัติชัดเจนพ่อปานวัดโคกเสือ
โคกเสือยังไม่ทันนะ
อ๋อ ใช่
โคกเสือเนี่ยเป็นเหรียญจั่ว
อืม
ปีแปดหนึ่งไม่ทันเพราะพิง บางประกอบเป็นเจ้าพิธี
อืม
เหรียญนี้สองสี่เจ็ดกว่าเป็นเหรียญเดียวที่นะในวงการบอกว่าทันพ่อปาน
เหรียญนี้คนแม่กองศรัทธามากครับพี่เบียมภาวะ เท่าไหร่ครับเหรียญนี้พี่พิทักษ์บอกสวยครับ
นี่หยิบมาดีกว่าพ่ออี
เล่นเป็นหมื่นครับเหรียญรุ่นนี้
หลายหมื่นแต่เราไม่ค่อยเจอสวย
อืม ขอราคาด้วยครับอ่า
คือตั้งใจว่า ซื้อมาเพื่อให้รู้ก่อน ไม่ค่อยเจอสวย
น่าจะทันรุ่นเดียวด้วย เป็นเหรียญที่พ่อปานปลุกเสกและนำมาแจกที่วัดอลงกรณ์พุทธคุณสุดยอดมากครับพี่เบียมภาวะ
ถ้าประธานแม่กองยืนยันแบบนี้ก็ตรงตามที่ นะโบราณการเขากล่าวขานไว้ ว่าเหรียญเนี้ยสร้างปีเจ็ดกว่าเป็นเหรียญที่ทันชีวิตพ่อปานเหรียญเดียว
ทรงคุณค่าครับเหรียญรุ่นนี้โอ้โห
อ่า
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว